สวยๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ไลฟ์2เวลานะฮะช่วงกลางวันเดี๋ยวมา เอารถแบบแนว luxury เลยนะครับราคา soft ๆนะฮะรถสวยมากเลยผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็น C200 นะครับเป็น C200 ราคารถใหม่อยู่ที่2ล้านกว่านะแต่ราคาณตอนนี้บอกเลยว่าถูกมากสามารถจับต้องได้เลยนะครับและที่สำคัญผ่อนสบายๆด้วยดอกเบี้ยของผมได้ถูกมากนะฮะครับผม รถสวยมากนะครับ หวัดดีทุก คนด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ หวัดดีทั้ง10คนดูด้วยนะครับหวัดดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ AK Car สาขาบ่อหินนะฮะวันนี้ผมเอารถแนว premium car ราคาเบาๆนะฮะ สภาพสวยๆมา ให้ชมกันนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ รถสวยมากพี่ดูตัวนี้ปี56นะครับ 12.13 นะครับเป็นตัวเช้งแล้วนะเป็นตัวเช้งแล้วเขาเป็น ตั้งแต่ปี2ขึ้นไปนะครับตัว C200 เป็นตัวเช้งแล้วนะครับ ทั้งภายในและภายนอกเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลย พี่ดูน็อตสีแต้มจากโรงงานสวยมากอ่ะ หัวน็อตนะครับฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะรถพวกนี้นะครับถ้าเคลียร์สะเก็ดหินเคลียร์อะไรเงี้ยต้องถอดมานะครับรถสวยเลยได้เดิมเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะดูด้านข้างนี่หว่า ดูเหล็กของเขา สวยมากนะครับเหล็กสวยมากเลยสีแต้มไม่มีการรื้อเครื่องนะเห็นไหมครับ สีแต้มจากโรงงานนะครับอันนี้คือสีแต้มเวลารถใหม่เขาจะ mark ไว้ไม่มีการรื้อถอนเครื่องเลยนะครับ สวยจริงๆพี่ดู ซื้อรถแบบจะปีเก่าปีใหม่นะครับต้องถ้าได้แบบรถโครงสร้างเดิมๆรถสวยๆไมล์น้อยๆอ่ะผมแนะนำเลยนะครับแต่ใครอยากได้รถสวยลองมาที่ AKCAR นะครับเรามีหลายรุ่นให้เลือกเลยนะครับเดี๋ยวผม ให้พี่ฟิวถ่ายเส้นฝากระโปรงให้ดู อันนี้ครับเส้นฝากระโปรงเบนซ์เขาจะหนาๆหน่อยนะฮะอันนี้คือเส้นเดิมๆเลย นะครับนี่ ไม่มีเดินเส้นใหม่นะเส้นเดิมจากโรงงานเลยนะครับรอบบานไม่มีจิกด้านหน้าด้วยนะครับไม่มีแบบถอยไปสะกิดไม่มีนะครับเดิมๆเลยนะฮะ สวยมากๆผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับและที่สำคัญดูคานด้านหน้า มี mark ครบหมดนะฮะจากโรงงานไม่มีขยับเลยนะครับติ๊กเกอร์ไอตัวมอกยังอยู่เลยนะครับถ้าสมมติว่าเปลี่ยนมาไอพวกติ๊กเกอร์พวกนี้ไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่แล้วนะครับถ้าเปลี่ยนมานะฮะครับผมอันนี้สำคัญเลย สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากตัวนี้ได้เครื่องเป็น C200 นะครับเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีได้สีดำด้วยสีสันเต็มเลยนะครับ นี่สวยมาก สวยจริงๆมีตัว นี้นะครับ super daylight ไป daylight นะฮะครับผม ไฟตัดหมอกนะฮะครับผม นี่ แล้วที่สำคัญผมไปขัดแม็กมาแล้วนะครับแม็กสวยเลยเหมือนแม็กใหม่คือรถประมาณปี56เนี่ยแม็กเขาจะเป็นแบบพวกรอยเล็กๆน้อยๆเป็นแบบ เป็นถลอกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ผมขัดมาเหมือนล้อใหม่เลยนะขัดมาให้สวยเลยเหมือนล้อใหม่เลยนะครับ สวยมากสวยมากๆเลยนะฮะครับผม แล้วสีสันเต็มเลยนะฮะโครงสร้างเดิมหมดนะฮะ นี่เดี๋ยวให้พี่ฟิวถ่ายรอบคัน นะครับ ราคาบอกเลยว่าเร้าใจมากๆนะครับ และที่สำคัญนะฮะออกรถกับพรีเมียม AKCAR นะครับเราแถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้เลยนะฮะอย่างเบนซ์เข้าซ่อมศูนย์เจริญมอเตอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแถมให้1ปีนะครับ นี่ วันนี้ก็มีส่งมอบลำปางคันหนึ่งนี่ CLA เนาะครับผมลูกค้ารับรถเรียบร้อยนะครับไปส่งถึงที่เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเชงไฟท้ายจะเป็นตัว LED แล้วนะครับเป็น LED แล้ว C200 นะครับ สวยมากผมบอกเลย ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะกิบกิบ สวยมากเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูดีกว่า จะได้ดูแบบ ฉบ นี่ ตัวนี้นะครับไมล์วิ่ง 101,500 โล รถผมไมล์แท้ทุกคันนะฮะ ปี56วิ่ง 101,000นะไม่ใช่ 110,000นะ 101,000ผมถือว่าน้อยนะ ผมถือว่าค่อนข้างน้อยเลยรถที่นี่ไมล์แท้ทุกคันนะครับ นี่ ออกปะ นี่นะฮะ สวยเลย แจ่มเลยนะฮะแจ่มเลย นี่เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ ใส่เกียร์ถอยไฟถอยโอ้โห หล่อเลยนะครับ สวยมาก ไปดูด้านหน้าด้วยฟิล นี่นะครับ ใช่ นี่นะครับเป็นไฟ LED นะครับสีขาวเลยนะครับ ไฟออกเลย นี่นะฮะ สวยมากครับ สีสันเต็มรอบคันนะฮะรถได้เดิมบางรอบคันแน่นอนพี่สามารถเช็คศูนย์บริการได้ทุกศูนย์นะครับผมสามารถเอารถไปให้ตรวจสภาพได้เลยมีเล่มให้ดูทุกคันที่มาที่ไปของผมชัดเจนนะครับสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่ามา สวยจริงๆสวยจริงๆนะครับเบาะไฟฟ้าด้วยนะ นี่ฮะ เบาะไฟฟ้าปะ อ๋อไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับได้ไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะฮะนี่สวยมากครับไมล์วิ่งแค่101,000เองนะ ดูแผงประตูให้พี่ฟิวถ่ายแผงประตูก่อน ที่สำคัญนะฮะซื้อรถกับพรีเมียม AKCAR นะครับเราแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้1ปีนะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับเดี๋ยวผมซื้อแพ็กเกจให้เลยจะได้อุ่นใจนะฮะครับผมแล้วก่อนปล่อยรถนะครับเราเข้าเช็คศูนย์นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คความพร้อมให้ทุกอย่างนะฮะ นี่ นะครับ ดูเบาะสภาพเบาะสวยเลยอ่ะ สวยมากนะครับสวยมากเลยดูคอนโซล เดี๋ยวให้พี่ฟิวเข้ามาด้านในครับผม ราคานะครับผมบอกเลยว่าผมตั้งไม่แพงนะฮะยอดจัดถ้าเครดิตดีๆนี้ได้ 700,000 ปลาย 800,000 ด้วยซ้ำผมขายแค่รีบเลยนะพี่รีบเลยถ้าสนใจนะครับ 690,000 บาท โคตรถูก ดอกเบี้ยผมได้ถูกด้วยถ้าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 12,000 เอง ฟรีดาวน์พี่ราคารถใหม่นะครับพี่เช็คได้เลย2 ล้านกว่าตอนนี้เหลือแค่ 690,000 แล้วสภาพตอนนี้คือดีมากๆปี 12.13 ของผมชัดเจนนะครับเรื่องปีผลิตหรือว่าอะไรเงี้ยผมคุยชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วดอกเบี้ยของเรา ไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์ไหนเราดอกเบี้ยเราได้ถูกมากๆการที่เราได้ดอกเบี้ยถูกมันทำให้พี่ผ่อนถูกกว่าเดิม ถ้าคูณจำนวนงวดมาพี่ save เงินไปอีกเยอะพี่สามารถเอาตรงนั้นไปทำอะไรก็ได้อีกเยอะเลยนะครับ โอ้โหสวยจริงๆขอบคุณ
พี่กระต่ายบอกสวยมากครับ พี่ป๊อปบอกว่าทำไมมาเช้าจัง
<laughs> วันนี้มาสองเวลาเลยครับ พี่กระต่ายนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ป๊อปวันนี้มาสองเวลาครับนี่พี่คนซิงสวัสดีครับพี่ฮิมขอบคุณมากเลยครับนี่นึกว่าจะไม่มากันแล้วนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเป็นปี 12ครับพวงมาลัยเขาเป็นก้านเช้งนะมีมันติทั้งสองฝั่งนะครับครับผม นี่นะฮะผมไม่เข้าใจเลยเปิดประตูดิ คือรถผมนี้น้ำมันแดงแล้ว นะฮะเวลาสูบน้ำมันแดงเขาเขียนขึ้นจออย่างนี้ครับปิดประตู นะครับ นี่ นะฮะ ไมล์วิ่ง101,000นะดูพวงมาลัยดียังสวยอยู่เลย อันนี้คือไม่ได้หุ้มใหม่นะสวยมากไม่มีถลอกนะครับไม่มีถลอกเลย นะครับ
เพดานก็สวย
เพดานก็สวยเดี๋ยวให้พี่ฟิวถ่ายดูทุกจุดเลยครับเผื่อท่านใดที่อยู่ทางไกลแล้วไม่สะดวกมานะฮะ
กระจกครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับนี่นะครับ นี่เขามีไฟด้วยนะ เปิดไฟได้หมดนะ เอาอ๋อมันต้องปิดก่อน โอเค นี่ นะครับ เรามีไฟด้านหลังด้วยนะ มีไฟด้านหลังด้วย เพดานสวยมากนะไม่มีเจิมเลยไม่มีเจิมไม่มีลงยันไม่มีลงอักขระ นะครับสวยเลยแล้วดูเบาะหลังด้วยนะครับ รถปี56พี่สภาพแบบนี้แล้วไมล์วิ่งแค่101,000เองรถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับผมการันตีโครงสร้างเดิมการันตีเลขไมล์แท้เพราะผมรับประกันคืนรถ 100% นะครับ นี่ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ 12,000 เองเดี๋ยวผมคำนวณให้เป๊ะๆเลยเห็นน้องแอดมินเขาคำนวณให้ผมแล้ว 12,106 บาท ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ 12,106 บาท รวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้วนะครับรวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้วและที่สำคัญนะครับซื้อรถพรีเมียมกับ AKCAR นะครับอย่างคันนี้เราแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์อีก1ปี ไม่ใช่ซ่อมอู่ทั่วไปนะพี่ซ่อมศูนย์ เบนซ์เลยอย่างเชียงใหม่ก็มีศูนย์เจริญมอเตอร์นะครับผมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ กล่อง ECU ซ่อมศูนย์เบนซ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวซื้อแถมแพ็กเกจแถมให้แต่ก่อนปล่อยรถส่งมอบนะครับถ่ายน้ำเครื่องเช็คความพร้อมให้ทุกอย่างนะครับ พูดง่ายๆซื้อไป อุ่นใจได้เลยนะครับ นะ สวยมากมีคู่มือ book service มีอะไรครบหมดนะและที่สำคัญมีกุญแจสำรองด้วย นะครับรถที่นี่จะมีกุญแจสำรองให้ทุกคันนะครับแล้วก็มีหน้าจอมีอะไรครบหมดเลยนะฮะ พี่ดู ฟิลถ่ายคอนโซลช้าๆ ให้ลูก นะครับ กิ๊บมากอะ กิ๊บมากพี่ และราคาแค่690,000เองอะ โอ้โห ถูกไปไหนเนี่ย นะฮะ นี่ พี่ก็ถ่ายนะครับมาเลยพี่นะฮะรถสวยจริงๆนะครับรถสวยจริงๆนะครับนี่แอริตันคือคอนโซลสวยเลยซื้อรถแบบ ถ้าโดยเฉพาะรถ BM Benz เนี่ยครับภายในอ่ะสำคัญผมบอกเลยรถผมอ่ะภายในต้องเก็บ ภายในคือเอาตรงด้านนอกมาอยากเก็บสีสะเก็ดหินอะไรมันเก็บได้อยู่แล้วแต่ภายในพี่ผมบอกเลย ผมคือมันบ่งบอกการดูแลของเจ้าของคนเดิม ผมเลยต้องเน้นภายในสวยๆมากๆเพราะตรงฮะสมมติมามันโซมมาทำภายในอ่ะไม่คุ้มแพง นะครับ อันเนี้ยคือเดิมๆเลยสวยมาก นะฮะ นี่พี่เอขอบคุณมากครับรถสวยครับถูกด้วยสวยจริงพี่สวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห กิฟมากครับพี่ กิฟจริงๆกิฟจริงๆนะครับกิฟจริงๆเลยนะครับได้ปี56ด้วยนะครับ 12.13 เลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 12,100 เองราคาเต็มอยู่ที่ 690,000 พี่ซื้อสดก็คุ้มมาคุยกัน ถูกคือมาขอส่วนลดอะไรถ้าซื้อสดนะครับมาคุยกันหน้างานเลยพี่มาดูรถก่อน บางคนแบบต่อราคามาพี่คืออยากให้มาเห็นรถก่อนเพราะผมบอกตรงว่าผมไม่ได้เน้นขายถูกนะผมเน้นสภาพเน้นการบริการนะครับครับผม แต่ราคาผมก็ ไม่ได้แพงโอเวอร์พี่เช็คราคาได้เลยนะครับกับสภาพแบบนี้นะฮะครับผม นี่สวยจริงๆสวยจริงๆนะครับ นี่ไม่101,500 โลเห็นไหม
เห็นนะ
โคตรสวยอะ และที่สำคัญผมแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก1ปีนะพี่ผมซื้อแพ็กเกจแยกให้เลย เดี๋ยวเข้าศูนย์บริการเช็คความพร้อมให้นะครับ มา test ได้มาลองขับได้นะครับ เดี๋ยวมาด้านหลังกันบ้างเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม นี่นะฮะด้านหลังก็กว้างนะพี่ กว้างมากแล้วพี่ดูเบาะดิ ดูผ้าของเบาะโอ้โห ผ้าของเบาะแอร์แบ็กนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ โอ้โห คือระบบคือการที่เป็นตัวเชงนะครับเขาเพิ่มระบบความปลอดภัยไว้ด้วยนะครับตอนแรกก่อนที่ผมจะไลฟ์ผมก็ทำการบ้านนะเขาจะเพิ่มตัวระบบความปลอดภัยถ้าสมมติว่าเราเบรกแล้วมันแบบมันจะแจ้งเตือนให้เข็มขัดรัดขึ้นแล้วก็เซ็ตข้างเบาะให้ตั้งโดยอัตโนมัติแล้วก็ถ้าสมมติว่ากระจกเปิดอยู่มันก็จะปิดอะไรอย่างเงี้ยที่ผมอ่านมานะครับคือระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเลยนะครับแล้วตัวนี้นะฮะเครื่อง 1,800 ซีซี เครื่องพอดีนะครับไม่ได้ใหญ่โอเวอร์เกินไปหรือว่าไม่ได้เล็กเกินไปและเป็นรถที่แบบ ดูดีมีระดับด้วยและราคาตอนนี้คือจับต้องได้แล้วนะฮะคือราคารถใหม่2ล้านกว่านะเช็คราคารถใหม่ได้เลยตอนนี้อยู่ที่ 690,000 บาท แถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้ด้วยแถมเคลือบแก้วให้ด้วยฟรีค่าจัดโอนอีก เดี๋ยวถ้าพี่ อยากดูเรื่องเลขนี้ไม่เอาเลขนี้เดี๋ยวผมแถมให้ไม่มีค่าใช้จ่ายออกไปถูกใจทั้งรถถูกใจทั้งเลขถูกใจทั้งคนที่ให้บริการพี่ด้วยนะฮะแน่นอนนะครับกว้างนะครับมีแอร์ด้านหลังด้วยนะฮะ นี่ โอ้โห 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 หรูไปไหนเนี่ย
รถสายลับเลย
หรูไปไหนเนี่ย เอาตรงนะเพิ่งเปิดครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> นะฮะ สวยเลยสวยเลยพี่สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะฮะ มีไฟด้านหลังด้วยนะครับ แอร์แบ็กด้านข้างมีครบหมดนะฮะตัวแอร์แบ็กที่เห็น นะครับใน4ลูกปะ นะฮะ นี่นะครับ สวยมากๆสวยมากๆพี่ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ซื้อแบบนี้พี่ จะปีเก่าปีใหม่เล่นรถสวยดีกว่าพี่จบกว่านะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะฮะกับ C200 ปี 2013 นะครับ ราคาอยู่ที่ 609,000 แล้วที่สำคัญนะครับ เราแถมแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 1 ปีเต็ม ฟรีค่าจัดโอนนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆเลยนะฮะ สวยมาก เดี๋ยวให้พี่ฟิวถ่ายอีกรอบมา ก่อนที่เรา จะพาไปดูคันอื่นด้วยมา รถพรีเมียมเรามีหลายคันนะฮะ รถพรีเมียมเรามีหลายคันเลย นี่ นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ รอบด้านเลยนะครับ 4 จุดเลยจากโรงงานนะฮะ สีสันเต็มนะ ไฟท้าย LED นะครับ แม็กเมิร์กสวยนะฮะ ครับผม โคตรสวยอะผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ สวยมากๆนะ กิฟเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ กับ C200 นะครับ เครื่อง1,800นะครับ ไมล์วิ่งแค่101,000นะฮะ เดี๋ยวแถมเคลือบแก้วให้หล่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรถพรีเมียมของเรา ตอนนี้เหลืออะไรบ้างอัปเดตหน่อย มี BM นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ ปี 2018 แท้ ตัวนี้ปี 2018 แท้เลยนะครับ LCI แล้วนะฮะ เป็น 320D เป็นเครื่องดีเซลนะครับ มีตัว BSI แล้วก็ BBI คือ BSI BRI นะครับ รับประกันซ่อมศูนย์อยู่ เหลืออยู่ คือเวลาซื้อรถพรีเมียมถ้าเป็น BM นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นพวก BSI BRI เหลืออยู่เนี่ย คือคุ้มมากๆนะพี่ คือคุ้มมากๆนะครับ คือทุกอย่างพี่เปลี่ยนที่ศูนย์เลย อะไหล่ของทงของแท้หมดเลย แล้วเดี๋ยวผมแถมต่อจากไอ้ BRI เข้าไปอีก 1 ปีให้ เดี๋ยวซื้อแพ็กเกจแถมให้นะครับ ปี 2018 แท้นะฮะ ราคาไม่แพงนะพี่ ราคาอยู่ที่ 1,280,000 บาท เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมมาไลฟ์เดี่ยวนะครับ แล้วก็ 250 นะฮะ ไมล์แค่ 20,000 โล ไมล์รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ ไมล์แค่ 20,000 โล ปี 2020 ตัวนี้ราคารถใหม่เกือบประมาณ1.6 ล้านนะ ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟแล้วนะครับ เป็น 250G นะฮะ ผมขายแค่ 1,250,000 บาท ผมมี gift voucher ให้คันนี้ให้ 30,000 คันนั้นก็ 30,000 นะ เอามาเป็นส่วนลดได้นะครับ เอามาเป็นส่วนลดได้ เป็นค่าประกันชั้นหนึ่งก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็น สวยมาก มี warranty ศูนย์ทั้งคู่นะครับ มีสองคันนี้มี warranty ศูนย์ทั้งคู่ ตัวนี้เป็นรถเชียงรายมือเดียวนะครับ แคมรี่เป็นรถเชียงรายมือเดียวเลยนะฮะ สวยมาก เป็นตัวสลูปด้วยนะฮะครับผม เดี๋ยว5 โมงครึ่งเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตรถใหม่รถเข้ามาเยอะจริงๆนะฮะช่วงนี้อาจจะไลฟ์2เวลาอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับใครที่สนใจรถรุ่นไหนนะครับเข้ามาทักทายได้ตลอดเลยนะครับทักแอดมินมาผมมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะครับเดี๋ยวรีวิวรถให้ละเอียดอีกที ส่งเล่มหน้าเล่มให้พี่ดูชัดเจนหมดพี่อยากได้ข้อมูลจากศูนย์เดี๋ยวผมขอให้นะครับพี่อยู่ที่ไหนพี่ก็ออกรถสวยเอคาได้นะครับ เปิดใจทักมาวันที่พี่รับรถนะฮะผมบริการเซ็นถึงที่ส่งถึงที่นะวันที่พี่รับรถพี่ตรวจเช็คก่อนตรงตามรายงานไหม ไม่สวยไม่ดีพี่ไม่ปฏิเสธการรับได้เลยผมโอนจองคืนให้ 100% พร้อมค่าเสียเวลาให้พี่ด้วยผมเอารถผมกลับทันทีของผมชัดเจนนะครับพี่ไม่ต้องห่วง ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าการันตีขนาดนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว5 โมงครึ่งเจอกันครับสวัสดีครับ